คณิตเชิงเส้นก็คงเหมือนเป็นภาษาที่มันใช้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเหมือนเป็นคำศัพท์ แล้วก็เป็นไวยากรณ์ที่ เอ ไอ ใช้คิดคำนวณเลยค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีวันนี้เราจะมาดูกันว่า เออ คณิตศาสตร์แขนงนี้มันเป็นหัวใจให้ เอ ไอ ทำงานได้ยังไง
ค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันนะคะว่าพีชคณิตเชิงเส้นเนี่ยเป็นรากฐานให้ เอ ไอ เอ่อมองเห็น แล้วก็ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ยังไง
โห น่าสนใจมากครับ
ตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานเลย ไปจนถึงอัลกอริทึมที่ขับเคลื่อน เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มที่ส่วนที่เป็นเหมือนคำศัพท์ของ เอ ไอ ก่อนเลยไหมครับ พวกเวกเตอร์ เมทริกซ์ เทนเซอร์ อะไรพวกนี้
ได้เลยค่ะ
มันคือหน่วยข้อมูลพื้นฐานเลยใช่ไหมครับ
หลักๆ คือใช่เลยค่ะ เวกเตอร์เนี่ยก็คือชุดของตัวเลขที่เรียงกัน ง่ายๆ ก็ใช้แทนจุดข้อมูลจุดหนึ่ง
อือฮึ
เช่น คุณลักษณะของลูกค้าหรือที่เอ่อน่าทึ่งมากๆ เลยคือในด้านภาษาที่เราเรียกว่า word embeddings
อ๋อ ที่เคยได้ยินบ่อย
ค่ะ เวกเตอร์พวกนี้มันจับความหมายของคำได้จริง ๆ นะคะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ king man plus woman
ๆ ครับ
ผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะชี้ไปใกล้ ๆ กับเวกเตอร์ของคำว่า queen เลย
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ มันแสดงว่าเวกเตอร์เนี่ยเข้ารหัสความสัมพันธ์เชิงความหมายเอาไว้ข้างในเลย
สุดยอด ไม่คิดว่าคณิตศาสตร์จะจับต้องอะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วแล้วเมทริกซ์ล่ะครับ ต่างกันยังไง
Matrix ก็คือเอ่อตารางตัวเลขนะคะ เป็น สอง มิติ ใช้แทนข้อมูลทั้งชุดเลยก็ได้
ครับครับ
เช่นแถวคือตัวอย่างข้อมูล คอลัมน์คือคุณลักษณะ หรือใช้แทนรูปภาพขาวดำที่เก็บค่าพิกเซล
อ่า
หรือที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือใช้เก็บค่าน้ำหนัก weights ที่ เอ ไอ มันเรียนรู้มาในโครงข่ายประสาทเทียม
อืม เข้าใจครับ
ส่วน Tensor ก็คือการขยายไอเดียนี้ออกไปอีก เป็นหลาย ๆ มิติ เหมาะกับข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างรูปภาพสี
ที่มีกว้างสูงแล้วก็ช่องสีใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กว้าง x สูง x ช่องสี หรือข้อมูลวิดีโอแบบนั้นเลยค่ะ
ครับผม
พูดง่ายๆก็คือพีชคณิตเชิงเส้นเนี่ย มันให้โครงสร้าง ให้วิธีจัดระเบียบข้อมูลมหาศาล ให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้นะคะ
เข้าใจแล้วครับ พอมีคำศัพท์แล้วทีนี้ เอ ไอ มันเอาไปสร้างประโยคหรือเอาไปประมวลผลยังไงต่อครับ นี่คือส่วนที่เรียกว่าไวยากรณ์หรือเปล่าครับ
อ่า ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เรากำลังพูดถึงเรื่องการดำเนินการแล้วก็การแปลงข้อมูล operations and transformations ค่ะ
ครับ
หัวใจหลักๆ เลยคือการแปลงเชิงเส้น linear transformations ค่ะ
การแปลงเชิงเส้น
ค่ะ มันเหมือนการจัดระเบียบหรือจัดการข้อมูล เช่นการหมุนภาพ การย่อขยายภาพ
อ่า ครับครับ
พวกนี้ทำได้โดยการเอาข้อมูลไปคูณกับเมทริกซ์พิเศษ ที่เรียกว่าเมทริกซ์การแปลง
Transformation Matrix
อือฮึแล้วถ้าเราอยากจะแปลงหลาย ๆ ขั้นตอนต่อเนื่องกัน ก็คือการเอาเมทริกซ์มาคูณต่อ ๆ กันไปนั่นเองค่ะ
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าการคูณ matrix matrix multiplication ที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆ เนี่ย คือแกนหลักของการทำงานของ AI เลยสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการคำนวณที่สำคัญที่สุดเลยในโครงข่ายประสาทเทียม Neural Networks
ครับ
ใช้รวมสัญญาณจากเซลล์ประสาทในชั้นหนึ่ง ไปยังอีกชั้นหนึ่งทำให้เกิดการเรียนรู้ลักษณะของข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คือแม้แต่เทคนิคที่ดูซับซ้อนอย่าง convolution ที่ใช้ใน AI วิเคราะห์ภาพ พวก ซี เอ็น เอ็น นะคะ
ครับ ครับ ซี เอ็น เอ็น
จริง ๆ แล้วมันก็มีเทคนิคอย่าง im to col ที่สามารถจัดเรียงข้อมูลภาพใหม่ เพื่อให้สุดท้ายแล้วสามารถใช้การคูณเมทริกซ์ที่เร็วมาก ๆ มาคำนวณได้อยู่ดีค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนทุกอย่างมันวนกลับมาที่การคูณเมทริกซ์จริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วในภาพใหญ่ๆล่ะครับ พวกอัลกอริทึม AI ที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆ เนี่ย มันเอาเครื่องมือพีชคณิตเชิงเส้นพวกนี้ไปใช้ยังไงบ้างครับ แบบสั้นๆ พอเห็นภาพ
ได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้ว โครงข่ายประสาทเทียมเนี่ย ทั้งตอนส่งข้อมูลไปข้างหน้า หรือ forward propagation
ครับ
และตอนเรียนรู้ย้อนกลับหรือ back propagation ที่ AI ใช้ปรับปรุงตัวเองนะคะ
อ๋อ ตอนมันเรียนรู้
ปรับเปลี่ยน transpose ใน backprop ด้วย
อืม
หรืออย่าง พี ซี เอ ที่ใช้ลดมิติข้อมูล ลดความซับซ้อนลง
ครับ พี ซี เอ
อันนั้นก็จะใช้แนวคิดเรื่องค่าเฉพาะ eigenvalues กับเวกเตอร์เฉพาะ eigenvectors ซึ่งมันมาจากการวิเคราะห์เมทริกซ์ความแปรปรวนร่วม เพื่อหาทิศทางที่สำคัญที่สุดในข้อมูล
เข้าใจครับ
หรือแม้แต่ในโมเดลภาษาใหม่ๆ ที่มี attention mechanisms นะคะ
ครับ พวก Transformer
ใช่ค่ะ การคำนวณส่วนที่เรียกว่า query key value เพื่อดูว่าคำไหนสำคัญกับคำไหน ก็อาศัยการคูณเมทริกซ์เป็นหลักเลยค่ะ
โอเค ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลย ทำไมพีชคณิตเชิงเส้น โดยเฉพาะการคูณเมทริกซ์เนี่ย มันถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของ AI ยุคใหม่ ที่ต้องการความเร็วสูงมาก ๆ เลยครับ
อ๋อ คำตอบมันอยู่ในธรรมชาติของการคำนวณเลยค่ะ คือการดำเนินการทางพีชคณิตเชิงเส้นส่วนใหญ่เลยนะ โดยเฉพาะการบวกเมทริกซ์การคูณเมทริกซ์เนี่ย
ครับ
มันมีลักษณะที่เรียกว่าประมวลผลแบบขนานได้ดีเยี่ยม highly parallelizable
ประมวลผลแบบขนาน
ใช่ค่ะ คือเราสามารถแบ่งปัญหาใหญ่ ๆ ออกเป็นปัญหาย่อยๆ เล็ก ๆจำนวนมากๆ มากๆ แล้วให้หน่วยประมวลผลเล็ก ๆ หลาย ๆ พัน หลาย ๆ หมื่นตัวทำงานพร้อม ๆ กันไปเลย
อ๋อ เหมือนกระจายงาน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสถาปัตยกรรมของ จี พี ยู หรือการ์ดจอเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่องานแบบนี้โดยเฉพาะเลย ด้วยจำนวน core ที่มหาศาล
ครับ ครับ
แล้วก็หลักการทำงานแบบ SIMD หรือ SIMT ที่ทำงานเหมือนกันกับข้อมูลคนละชุดพร้อมกัน รวมทั้งหลังๆ มีส่วนพิเศษที่เรียกว่า Tensor Cores ใน จี พี ยู รุ่นใหม่ๆ
Tensor Cores
ค่ะ พวกนี้คือเร่งความเร็วการคูณเมทริกซ์โดยเฉพาะเลย ทำให้เราสามารถฝึกโมเดล AI ขนาดใหญ่มากๆ ได้เร็วขึ้นแบบเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยค่ะ เมื่อเทียบกับ ซี พี ยู ธรรมดา
โอ้โห
เก็ตเลยครับ เหมือนมีทีมงานเป็นพันๆคน มาช่วยกันคิดเลขย่อยๆ พร้อมกันไปเลย สุดยอด สรุปก็คือพีชคณิตเชิงเส้นเนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีคณิตศาสตร์เพียวๆนะครับ แต่มันคือภาษาปฏิบัติการจริง ๆ ที่ทำให้ เอ ไอ จัดการเรียนรู้ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนมากๆ ได้อย่างทรงพลัง
แน่นอนเลยค่ะ และการที่เราพอจะเข้าใจภาษานี้บ้างเนี่ย ก็เหมือนเราได้แง้มแง้มๆดูเบื้องหลัง กล่องดำของ เอ ไอ
ครับ
ทำให้พอจะเข้าใจว่า เออทำไมมันถึงเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ หรือมันมีข้อจำกัดอะไรอยู่บ้าง มันช่วยให้เราเห็นทั้งศักยภาพ แล้วก็สิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับความรู้ครับ ทีนี้เอ่ออาจจะชวนให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับ ปิดท้ายนี้
ค่ะ
ในเมื่อการคูณเมทริกซ์มันเป็นหัวใจสำคัญของ เอ ไอ ปัจจุบันขนาดนี้ แล้วถ้าถ้าวันหนึ่งเรามีฮาร์ดแวร์แบบใหม่ ๆ ขึ้นมา ที่อาจจะไม่ได้คำนวณแบบเดิม ๆ แล้ว เช่น คอมพิวเตอร์ควอนตัมหรืออะไรก็ตาม
อืม ก็น่าคิดนะคะ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้า เอ ไอ ไปเลยไหมครับ หรือว่า เอ ไอ อาจจะต้องแบบเริ่มต้นเรียนรู้ภาษาใหม่หมดเลยหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับ